ยิ่งพูดยิ่งจนโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์คำพูดที่1คือความหวัง เมื่อคุณฝากชีวิตไว้กับความหวัง พลังงานในตัวของคุณเนี่ยจะลดลงทันที หมายความว่าคุณกำลังรอเหตุและปัจจัยภายนอกทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จ คุณไม่ได้สร้างพลังงานบวกๆจากภายในขึ้นมาเพื่อให้มีโอกาสต่อสู้เป็นจุดแข็งจุดแกร่งให้กับตัวเอง เพื่อที่จะพาตัวคุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จคำพูดที่2คือไม่สามารถ เมื่อคุณพูดคำว่าไม่สามารถ สมองจะปิดกั้นการหาช่องทางเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ คนที่ได้ยินคำนี้จากสิ่งที่คุณพูดออกไป สิ่งที่คุณประกาศออกไป จะรู้ทันทีเลยว่า คุณหยุดการเจริญเติบโต คุณหยุดการพัฒนา คุณหยุดการก้าวหน้าแล้วทันที เพราะฉะนั้นคุณกำลังประกาศให้คนอื่นรู้ว่า คุณกำลังอยู่ได้เท่านี้เองคำพูดที่3คือพยายามคำพูดนี้คุณเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเริ่มถอยหลัง ออกจากความสำเร็จห่างออกไปทุกทีทุกที ก็ฉันพยายามแล้วอะพยายามสุดความสามารถ แต่ฉันทำได้เท่านี้แหละ มันไม่สามารถที่จะไปไกลได้กว่านี้ นี่แหละครับ คุณกำลังถอยห่างออกจากความสำเร็จ โดยที่คุณเป็นผู้ที่ประกาศมันเอง แล้วคนอื่นก็จะรับรู้ในสิ่งที่คุณประกาศนั้นด้วย แล้วคุณจะยอมจนไหมในโลกยุคปัจจุบัน ถ้าเกิดคุณยังยอมจนคำพูดเหล่านี้ใช้เข้าไป แล้วคุณจะได้จนอย่างสมใจ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ